ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tul NT นะครับวันนี้นะเราก็จะใช้ชิปที่เรามีเกือบ ห้าพัน มีเกิน ห้าพัน สิ เพื่อที่จะแลกในกิจกรรมแลกของคูณสองนะครับ ก็เป็นกิจกรรมส่งท้ายปีที่ถือว่าดีมากๆเลย เป็นอะไรที่ดีมากสำหรับ Poke Saga นะ ไม่ค่อยได้เห็นอีเวนต์อะไรที่ดีๆแบบนี้มานานแล้ว ทั้งเป็นอีเวนต์ทั้งบิงโก มีอีเวนต์คริสต์มาสที่อยู่ในเว็บไซต์อีกหนึ่ง แล้วก็เป็นอีเวนต์คูณสอง ก็ถือว่าปิดท้ายปีได้ดีมากเลย ทำให้มีกำลังใจอยากเล่นขึ้น มากกันเลยทีเดียวนะ เออ เอาวันนี้เดี๋ยว คือชิปมันเกินไง เดี๋ยวเราจะมารี skill ให้ดูแบบขำๆ ตัวไหนที่ยังไม่เต็มบ้าง อันนี้ก็ ไม่น่าเล่น โอเค อันนี้พอตัว เออ ตอนแรกนะคิดว่า Poke Saga นะ ท้ายปีมันจะไม่มีกิจกรรมอะไรให้ แต่ก็ผิดคาดนะ ทำกิจกรรมออกมาได้ดีใช้ได้เลยนะครับ ก็มี บิงโกก็ให้ประดับเนาะ ส่วนมากคนก็จะได้กันประมาณ อยู่ที่ สี่ร้อย ครั้งอ่ะ จะได้ครบกันส่วนใหญ่ที่เห็นเป็นแบบมาตรฐานนะ สี่ร้อย ครั้ง แต่ถ้าแบบว่าคนที่มันดวงไม่ดีจริงๆก็จะได้ประมาณ ห้าร้อย หกร้อย ถึง หกร้อย เลยก็มี ส่วนบางคนอ่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบ รอบได้เต็มทุกช่องก็มีนะ มันก็แล้วแต่ดวงของแต่ละคนแหละ แต่ของผมก็ยังติดช่อง สิบห้า อยู่ ตอนนี้เหลือประมาณ สาม ช่องกดไปประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ รอบแล้ว ก็ ขอให้อย่างน้อยก็ได้สักชิ้นหนึ่งก็ยังดี ตอนนี้เราก็ทำการ รี skill เล่นๆนะ หวังว่ามันจะได้ทองสักช่องหนึ่ง แต่มันก็ยังไม่ได้ เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะหมดกันเยอะไหมนะ เราจะแบบที่คำๆเราไม่ได้จริงจังขนาดนั้น แบบไม่จำเป็นต้องทองก็ได้แต่ขอ รู้สึกว่าช่วงนี้อยากลองเสี่ยงดวงสักหน่อย กดไปละ ขอแคปไว้สักหน่อยละกัน มา มาดูซิว่าเราจะเกลือกันไหม อือหือ อือหือ เราจะกดไปยี่สิบรอบ แต่เราจะไม่ได้ทองสักช่องเลยเหรอเนี่ย โอเค จริงๆ ไม่ได้ทองสักช่องจริงๆ เอาไงดี แลกต่อดีไหม อืม เออ เดี๋ยวเราแลกตัวกล่องประดับไว้ด้วยดีกว่า เพราะว่า มันมาคูณสองเนาะ ก็จะได้ประดับทั้งหมดเป็น ยี่สิบ อัน เดี๋ยวเรามารวมประดับให้ดูด้วย แต่ตอนนี้ขอกดใบแม็กก่อนละกัน กดไปเลย มาดูซิว่าชิปที่เหลืออยู่ ห้าพัน ของเรานี่จะได้ใบแม็กสักกี่ใบ กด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  เอา มันตันที่ ห้าสิบ รอบแล้วเนี่ย จะได้เลยตั้ง สองพันสามร้อย โอ้โห โอเค เราก็ได้มาทั้งหมด หนึ่งหมื่น ใบแม็กนะครับ เราจะกดที่ Special Def ดูดูดู เดี๋ยวเข้าในเกมให้ดูกันว่า เอ Special Def ในเกมมันเท่าไหร่ ปึ้ง อ๋อ ลืมกดคูณสามอ่ะ ดูนะครับ เก้าแสนห้านะ ที่เราต้องอัด Special Def นะ เพราะว่าเราเจอกับเดียนซี่บ่อยมาก แล้วก็โปเกมอนแบบไว้อะไรพวกนี้มาตีเป็น Special Attack อะเราก็ต้องอัด Special Def สู้ ทำไมไม่อัด เอช พี คือ เอช พี นะมันเห็นผลน้อยกว่า Special Def ก็เลยอัด Special Def ไปดีกว่า แคปหน่อยละกัน <laughs> มันหมื่นไม่แบ็กไง เออ กดไปเรียบร้อย มาดูว่ามันจะเพิ่มเท่าไหร่ โอเค เจอแล้วคุณนาวินไป คิดว่าถึงล้านอยู่นะ เรากดไปเยอะขนาดนั้น เออ ถึงล้านจริงๆ เออ หนึ่งล้านเจ็ดพัน โอเค Special Def เริ่มต้นเราล้านแล้วนะครับ แล้วตัวซีการ์ดแดงอ่ะ มันมี passive ที่มันจะเพิ่ม Special Def ขึ้นจาก passive ของมันเองอีก มันก็เลยทำให้ซีการ์ดแดงเป็นตัวที่ค่อนข้างถึกเลยนะ ยิ่งโดนโจมตียิ่งถึก เราเล่นคู่กับงูน้ำแข็งด้วย งูน้ำแข็งก็มีตัว passive ที่มันเพิ่ม Def กับ Special Def อีก มันก็เลยเป็นตัวที่แบบยิ่งโดนตียิ่งถึกขึ้นนะครับ ทำให้สู้กับเดียนซี่ที่ damage burst มันไม่ได้แรงมากได้ อันนี้เราก็กดอัพไปเลยนะครับ เออ ลืมไปเลย วันนี้นะเป็นวันที่หนึ่งมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วนะครับ ก็ Happy New Year นะครับ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง สุขกายสบายใจนะครับ จริงๆ น่าจะพูดตั้งแต่เปิดคลิปเนาะ แต่ลืมไง มาพูดกลางคลิปก็ได้อะ ไว้พอมันปีใหม่ขอให้ทุกคนดวงดี ไม่เกลือบิงโกนะ ให้บิงโกได้แบบกดไปร้อยสองร้อยก็ได้ ครบทุกช่องละ แล้วก็ขอให้ได้ช่องสิบห้าเป็นพิเศษเร็วๆด้วยนะครับ เพราะช่องสิบห้าน่ะ คนส่วนมากเลยอะ มันจะติดที่ช่องสิบห้า ตัวเลขสิบห้า ช่องกลางของกระดานเลยอะ ก็ขอให้ทุกคนได้เร็วๆนะครับ รวมถึงตัวผมด้วย ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เลยกดไปเกือบสามร้อยรอบละ ไม่รู้จะหมดเท่าไหร่นะ แต่ก็พรุ่งนี้ถ้ามันไม่ได้จริงๆ น่าจะอัดเพชรเข้าไปจนสุดน่ะ เออ มาดูกันว่าจะได้ไหม ถ้าพรุ่งนี้ได้ก็จะลงคลิปให้ดูนะครับว่าสำเร็จแล้วเราได้ประดับ ถึงแม้จะได้แค่ชิ้นเดียวแต่ก็โอเคอะ มันคือ สี่หมื่นสามพัน กว่าเพชรเลยนะ ชิ้นเดียวอะ แล้วก็เป็นแบบสามารถล็อกได้ด้วย เราสามารถเลือกชิ้นใดก็ได้เลย ซึ่งถ้าเราสุ่มอะ บางทีเราต้องใช้สองอันเพื่อแลกเป็นหนึ่งชิ้น นั่นก็คือเสียไปเท่าไหร่ เกือบแสนเพชรน่ะ เพื่อที่จะเอาประดับหนึ่งชิ้น แต่อันนี้เราสามารถเลือกได้ทั้งประดับทั้งโฮทั้งทันเดอร์เลย ดีจะตาย คือผมมองเลยนะว่าถ้าไม่เกินแสนเพชรน่ะ ก็ยังถือว่าคุ้ม แต่ถ้าเรากดไปเกินแสนเพชรน่ะ คือเริ่มไม่คุ้มละ อืม แต่ผมน่าใช้อยู่ทั้งหมดประมาณหมื่นเพชร หมื่นสองหมื่นเพชรน่ะ เพราะว่าเพชรไม่พอไง ก็แม็กซ์สุดแค่นั้นแหละ อืม ก็ยังหวังว่าขอให้ได้อยู่นะครับ เมื่อกี้นะ กดประดับไป ทำไมมันแตกบ่อยจัง มามา กดต่อ เออ ติดอยู่ พูดเพลินกดประดับเพลินแตกยับ <laughs> มากดแบบตั้งใจละ เออ นี่นี่นี่เห็นไหม พอกดตั้งใจแล้วติดรัวๆเลย เราจะไม่ใช้น้ำยานะครับ เพราะว่า เราไม่มีเพชร เราจะเก็บเพชรไปทำส่วนอื่น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราน่าจะไม่ดวงเกลือแบบว่า กดแตก สามสี่ อันติดเนาะ เราก็คงจะมีดวงอยู่ เพราะว่าเป็นปีใหม่เริ่มต้นปี ดวงเราต้องมา <laughs> แตกสองรอบติด อะไรนี่ โอ้โห โอ้โห ดวงมาแบบใด อ่ะ กดต่อ พูดปุ๊บแตกปั๊บ อ่ะ ไม่พูดก็แตก อ่ะ แตกอีกแล้ว เออ นี่กี่ชิ้นกันแน่เนี่ย โอ้ โอ้โห โอ้โห เออ เกือบ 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 ถ้ากดเมื่อกี้ไปนี่บรรลัยแน่ มีอะไรให้กดเล่นบ้าง อ่า มาลุ้นริบบิ้นกันต่อ ต้นปีต้องมาละ ริบบิ้นดีๆ มาอีกสิบแปดกล่อง โอเค เกลือ เลิก จบ <laughs> ไหนๆก็ไหนๆละ มาอัพประดับบัวแดงกันให้ดูกันเลยดีกว่า ไป กดไป ที่ไม่อัพของตัวแบบว่าเผาเกียร์หรือว่าตัวสีกาแดงต่อนะครับ เพราะมันเวลสองร้อยสี่สิบเรียบร้อยแล้ว เราก็เลยมาโฟกัสเป็นตัว ที่สามของเรานั่นก็คือ ไลโคแดงปุ้มปุ้ยของเรานั่นเอง ก็อยากให้เลเวลสองร้อยสี่สิบเร็วๆ ตัวประดับบัวแดงอะเวล นี่เห็นไหม ตัวเวลอะเวลสองร้อยสี่สิบอะต่างจากเวลหนึ่งร้อยแปดสิบมากเลยนะครับ ต่างกันแบบเห็นผลได้ชัดเลย ดังนั้นก็ถ้า พลังกายเหลือๆก็ไปกดดานมาสเตอร์นะ แต่ก็อย่าเพิ่งกดตอนนี้ให้กด หลังจากช่วงบิงโกเสร็จ ขอให้โชคดีนะทุกคนไปแล้วบ๊ายบาย